สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจ้พรมาชวนกันปลูกผักค่ะ การปลูกผักหรือปลูกสมุนไพรดอกไม้อะไรก็แล้วแต่เนาะ เรามีการจัดการพื้นที่ปลูกที่ต่างกันเนาะ ใครที่มีพื้นที่เยอะๆก็สามารถ ยกร่องเป็นแปลงปลูกแบบภาพนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีพื้นที่ หรือพื้นที่มีน้อยเราก็จัดการตามที่เห็นสมควรนะคะ เนี่ย อย่างภาพนี้ค่ะ คือการปลูกใส่ถุงเนาะ ใส่ถุงดำ มันก็ได้ผลเหมือนกัน สวยงามจะเคลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ได้ จะเอามาไว้ใกล้ๆครัวก็ได้เนาะ เพื่อความสะดวกในการปรุงอาหาร หรือจะใส่ กระถางแบบห้อยแบบแขวนก็ได้ มันอยู่ที่ตัวเราที่จะ บริหารจัดการพื้นที่ให้เหมาะสม เพราะว่าแต่ละบ้านไม่มีพื้นที่ต่างกันน่ะ อันนี้เป็นดอกดาวเรืองค่ะ นี่ก็ใช้ใส่ถุงเหมือนกัน แต่ว่าใส่ถุงแล้วเอามาวางในพื้นที่กว้างๆ ในกรณีที่ทำ เพื่อการจำหน่าย ทำเป็นเชิงพาณิชย์ ใส่ถุงแบบนี้มันก็ดีสำหรับ การดูแลรักษาเนาะ ไม่ต้องมาคอย พรวนดินหรือว่า ถอนหญ้าเพราะเขาอยู่ในถุงเนี่ย โอกาสที่จะมี วัชพืชมาปกคลุมน้อย ไม่เหมือนเราลงแปลง แต่ว่าธาตุอาหารก็ต้อง ใส่ให้เขาสมบูรณ์เต็มที่ไม่เหมือนกับเราลงแปลงหรือว่าลงดิน ถ้าลงดินเนี่ย ส่วนมากธาตุอาหารในดินมันก็มีเพียงพออยู่แล้วเนาะ เติมบ้างก็นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ แต่ถ้าเราใส่ถุงใส่วัสดุปลูกแบบเนี้ย ก็ต้องให้ธาตุอาหารมากกว่าที่ควรจะได้ ควรจะใส่ให้เขา แล้วพื้นที่ที่เขาเจริญเติบโตก็มีนิดเดียวเนาะ ต้องใช้เป็นอย่างๆไปเพื่อความเหมาะสม อันนี้เป็นผักชีค่ะ เพราะว่าผักชีเราใช้เวลาปลูกไม่นาน เราก็ต้องเอาออก เพราะผักชีนี่ใช้ทั้งรากและก็ลำต้นใบก็ต้องเอาออกทั้งหมด ถุงสำหรับปลูกเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ มัน ประหยัดเรื่อง วัสดุปลูกเรื่องน้ำ เพราะเราให้น้ำนิดเดียวก็ ชุ่มชื้นได้ทั้งวัน แต่ถ้าเราลงแปลงลงดินเนี่ย เราต้องให้น้ำเยอะเพราะการคายน้ำจะสูงกว่าลงในถุงแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นสมุนไพรกัญชงค่ะ เผื่อบางบ้านจะปลูกเอาไว้สำหรับใส่ ในแกง หรือใช้เป็น ยาสมุนไพรทำเป็นชาแล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหนเนาะ แต่ส่วนมากเท่าที่เห็นก็เอามาปรุงอาหาร เพื่อเพิ่มรสชาติให้รสชาติอาหารกลมกล่อม มีความหอมนัวน่าทานยิ่งขึ้น อันนี้เราหว่านเมล็ดไว้เนาะในท่อในวงบ่อ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนก็เรียกไงพอเรียกในท่อ คือจริงๆก็เป็นวงบ่อนั่นแหละ ใส่ดินนิดหน่อยเราแค่ หว่าน เมล็ดต้นคะน้าลงไปแต่พอโตพอสมควรเราต้องย้ายออก เพื่อจะมาลงถุงลงแปลงแล้วแต่เรา มันก็ดูหนาแน่นนิดนึงเพราะว่า วงบ่อมันมีพื้นที่น้อยเนาะอันนี้ขนาดแค่ครึ่งซองนะคะ เนี่ยพอก็โตแล้วแล้วก็เอามาใส่ถุง ก็ใส่ถุงดำนั่นแหละแต่ขนาดโตขึ้นมานิดนึง วันจำไม่ได้ว่าขนาดถุงนี้กี่เซน เพื่อนๆลองคำนวณดูนะคะ ว่าต้นไม้ไหนที่อายุเขาแบบนานนิดนึงอย่างคะน้าเนี่ย มันต้องใช้เวลาประมาณ2 เดือนอะ หลังจากเราย้ายต้นกล้ามาเนาะกว่าเขาจะโตเต็มวัยเต็มที่ แต่คะน้าเนี่ยเราตัดแค่ยอด เอามาทำกับข้าวที่เหลือก็ สามารถเลี้ยงต่อได้เนี่ยอย่างกะเพราเราก็ใช้หวานพรใช้หวานเอามาเล็ดจากต้นเดิมนั่นแหละที่เราเคยปลูกนั่นแหละครั้งเดียวก็ ใช้ได้หรือบางคนที่ไปซื้อกะเพราจากตลาด เราเด็ดใบมาทำอาหารก้านเราก็สามารถเอาไปปักชำได้ เห็นไหมคะพื้นที่ปลูกไม่จำเป็นต้องมากมายเนี่ยหน้าบ้านพื้นที่ว่างนิดนึง ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าทางเดินจริงๆทางเข้าบ้านเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันกว้างมากนัก แค่พอรถเข้าได้ก็พอละ ที่เหลือก็เอาไว้ปลูกต้นไม้ได้ เนี่ยเราใส่ถุงแล้วก็จัด วาง อันนี้ ลงดินแต่พื้นที่ก็นิดเดียว นี่ก็ต้องชำก่อนแล้วก็ รอให้ต้นก็โตนิดนึงถึงจะ เอามา ลงดินนะ คือต้องผ่านการอนุบาลก่อน พวกผักสลัดเนี่ย ถ้า เราจะลงดินทีเดียว ไม่รู้นะผมไม่เคยทำ ส่วนมากต้องเพาะก่อน แล้วจะเอามาลงดินจะลงถุงก็ได้ ลงในวงบ่อก็ได้ จะยก ร่องยกแปลงได้หมด หรือบางคนจะทำแบบไฮโดรโปนิกก็ได้ เลี้ยงใช้เลี้ยงในน้ำใส่ ธาตุอาหารสำหรับ ต้นไม้ที่เราปลูกก็ใส่ลงไปในน้ำทั้งหมด แต่นั้นต้นทุนมันจะสูงถ้าทำแบบของพรเนี่ยต้นทุนจะน้อย พอเมล็ดพันธุ์ผัก ซองนั้นก็ไม่กี่บาทเองมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ หลายร้านหลายยี่ห้อที่มีจำหน่าย แต่ของพรน่ะเพื่อนให้มา ไม่ได้ซื้อหรอก แต่ก็เคยดูที่ร้านเกษตรซองนึงไม่เท่าไหร่ ซองก็มีประมาณซองเล็กก็ประมาณ 50-60 เมล็ดละมั้ง อย่างของสอนแดงเนี่ย อัตราการรอดสูง แต่ก็จะแพงนิดนึงยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่ อัตราการรอดก็จะต่างกัน แต่ดีอย่างถ้าเราซื้อแบบ ของที่เขา เคลือบยามาแล้วเนาะ อย่างน้อยๆช่วงที่เราลงใหม่ๆเนี่ย มันมียาเคลือบอยู่ก็พวกหนอนแมลงอะไรก็ไม่มาทำลายของเรา จนกว่าจะหมดฤทธิ์ยานั่นแหละ เนี่ยอย่างพริกก็ปลูกใส่ถุงได้แต่ถุงก็ต้องดูขนาดด้วย อย่างของพรส่วนมากก็ใช้ถุงก๊อบแก๊บใหญ่ๆหน่อยเนาะเวลาเราไป ซื้อของแล้วก็ได้ถุงใหญ่ๆมาก็ใส่ดินใส่ วัสดุปลูก ก็เก็บกินได้หลายวันอยู่นะ อย่างน้อยๆก็มี3 เดือนขึ้นน่ะอยู่ที่การดูแลบำรุงรักษา ถ้าดูว่าธาตุอาหารก็น้อยลงเราก็สามารถเติมได้ มันอยู่ ที่เราจัดการ เห็นไหมคะเราใส่ ถังที่มัน รั่วแล้วอ่ะมันชำรุดแล้วใช้ไม่ได้ก็เอามาปลูกได้ ไม่ว่าถ้วยถังกะละมังหม้อใช้ได้หมดและกระจงกระเช้า สามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้หมด อยู่ที่ความเหมาะสมกับพืชที่เราปลูก เพราะพรอยู่บ้านพักพื้นที่เราน้อยเนาะเราก็ใช้ให้มันคุ้มค่าแหละ วางระหว่างทางเดินบ้างอะไรบ้าง นี่กระเจี๊ยบก็ อยู่ริมทางเลย ติดขอบถนนเลยแหละ เพราะมันใช้พื้นที่ไม่เยอะ แล้วอายุเขาจะยืนยาวนิดนึงกระเจี๊ยบเนี่ย เพราะนี้เป็นสายพันธุ์ใหญ่ อันนี้เป็นมะเขือก็ปลูกตรง ติดขอบปูนเลย ขอบที่เราใช้เป็นลาน ซักล้างตากเนาะ ก็ถ้าดูแลดีๆนี่เก็บกินได้หลายปีอยู่นะ ของพรแต่ละรอบนี่น่าจะไม่ต่ำกว่า3 ปี แล้วก็คอยแต่งใบว่าใบเขามีเสียไหม มี หนอนกินไหม อันนี้ต้นมะมุด ที่หน้าบ้าน อันนี้มะละกอ อันนี้ตอนพรลงปลูกใหม่ๆพรก็เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ เนี่ยผ่านมา2 เดือนเกือบ3 เดือนก็ เริ่มมีผลผลิตแล้ว อันนี้เป็นพันธุ์แขกนวลเพื่อนที่กำแพงให้มา น้องก็ทำ เกี่ยวกับ ผักผลไม้ที่เกี่ยวกับ ที่ใช้ทำส้มตำมีทั้งมะละกอ มะนาว พริกทุกอย่างที่เป็นของพวกเนี้ย ดูดิเนี่ยตั้ง กระเจี๊ยบเขียวทั้ง ดอกแคก็ปลูกติดกันแหละเพราะพื้นที่มันนิดเดียวเนี่ยถัดไปนิดเดียวก็เป็นทางเดินละ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นบ้านพักแล้วก็เป็นขอบปูนเนาะ เป็นทางเท้ารอบบ้าน ก็ใช้ได้อยู่นะ ถ้า พอสักกว้างสักศอกนึงเนี่ยเขาปลูกได้แล้วพื้นที่อ่ะ ก็ยาวแล้วแต่พื้นที่บ้านใครมีความยาวเท่าไหร่เนาะ กว้างเท่าไหร่ก็แบ่งๆกัน ใส่ไอ้โน้นนิดไอ้นี้หน่อย แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ